สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรและชาวนาทุกๆท่านเลยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับต้มঞากุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝากวันนี้นะครับเราจะพาไปตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 จ่ายส่วนต่างค่าประกันราคาข้าวรอบที่ 1 งวดที่ 17 นะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญๆจากทางช่องเรา ตามที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 รอบที่ 1 โดยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรกรซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จะโอนเงินให้กับธนาคารแต่ละสาขาตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะครับกรมการค้าภายในได้ออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 17 มีความว่ามติที่ประชุมครั้งที่ 9/2564 เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2564 รอบที่ 1 งวดที่ 17 ระบุวันที่ข้าวจะเก็บเกี่ยวถึงวันที่ 22-28 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้นะครับราคาประกัน 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 12,050.59 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,791 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ 1,916.68 บาท และ 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 11,221.75 บาทนะครับสำหรับการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 17 ในวันที่ 1 มีนาคม 2564 ดังนี้นะครับ ราคาชดเชย 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 1,949.41 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 209 บาทนะครับ 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ 83.32 บาท และ 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 778.25 บาทนะครับประกาศณวันที่ 1 มีนาคม 2564 ลงชื่อนายวัฒศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในประธานอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับและถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญๆจากทางช่องเราส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยอมให้เธอเป็น number one lady เพราะว่าเธอนั้นสวยและก็เซ็กซี่แอบชอบเธอมาตั้งแต่ตอน baby มีแฟนหรือยังครับเพราะผมนั้น crazy ยอมให้เธอเป็น number